นอกจากนี้ในคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันก่อนกับภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกนะครับที่วันนี้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในวันคล้ายวันสถาปนากองพลทหารราบที่ 7 กองทัพภาคที่ 3 นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นกองพลที่ได้รับการสถาปนามาครบ 3 ปีแล้ว ภารกิจหลักก็คือการป้องกันประเทศชาติ และการพิทักษ์ผลประโยชน์ของคนไทยทุกคนนะครับโดยที่กองพลนี้นะครับมีความพร้อมรบแล้วก็ทันสมัย สามารถที่จะป้องกันภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบทั้งในยามสงบและก็ยามสงครามครับ ในวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานวันคล้ายวันสถาปนากองพลทหารราบที่ 7 อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครบรอบปีที่ 3 โดยผู้บัญชาการทหารบกพร้อมกับคณะรับฟังการบรรยายสรุปบทบาทภารกิจของกองพลทหารราบที่ 7 ด้านการป้องกันอธิปไตย การรักษาความมั่นคงภายในประเทศ การพัฒนาประเทศและภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคเหนืออย่างมีประสิทธิภาพ เป็นกองพลทหารราบที่มีความพร้อมรบทันสมัยและสามารถที่จะป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบทั้งยามปกติและยามสงคราม ทั้งนี้นะครับก็มีการเยี่ยมชมการปฏิบัติการทางยุทธวิธี การโจมตีฉบฉวยและการชิงตัวประกันในพื้นที่ป่าหรือว่าภูเขา ประกอบด้วยการยืนยันเป้าหมาย แล้วก็การเตรียมอาวุธยิงสนับสนุน การแทรกซึม และการทำลายการตรวจการของข้าศึก และการปฏิบัติต่อที่หมายอาทิการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดทำการยิงต่อที่หมายทำการยิงเตรียมต่อที่หมาย การยิงต่อเป้าหมายที่กำหนด และชุดปฏิบัติการพิเศษเคลื่อนที่เข้าสู่ที่หมาย นอกจากนี้คณะยังได้ไปเยี่ยมชมความก้าวหน้าในการปฏิบัติตามนโยบายเรื่องของการพัฒนาและนวัตกรรมของหน่วยนะครับตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่มอบไว้ในส่วนนี้ก็คือ ไม่มีใช้แต่จำเป็นต้องใช้ไม่เลียนทำเลียนแบบนำของเก่ามาทำใหม่ และประดิษฐ์ให้ถูกลง ซึ่งกองพลทหารราบที่ 7 นำมาแสดงนะครับอาทิเป้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ห้องเรียนจำลองปฏิบัติการยุทธวิธี ซึ่งในส่วนของระบบนั้นจะสามารถใช้ในการส่งข้อมูลปัญหาต่างๆ จากพื้นที่ปฏิบัติเข้ามายังหน่วย เพื่อให้ใช้ข้อมูลในการคิดวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ถูกส่งเข้ามา และในส่วนของห้องเรียนจำลองการปฏิบัติทางยุทธวิธี เป็นการจำลองสถานการณ์จริง เพื่อให้กำลังพลนั้นได้ฝึกเสมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้โอวาทกับกำลังพล ว่ากองพลทหารราบที่ 7 เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในด้านของความมั่นคง และการพัฒนาประเทศแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการตั้งหน่วยแต่กำลังพลทุกนายในทุกระดับชั้นก็ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
ปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมยึดถือมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น เราจะคิดออกเสมอว่าเราจะทำอะไรให้กับประเทศชาติให้กับแผ่นดิน
จึงขอชื่นชมกำลังพลทุกนาย และขอให้ยึดอุดมการณ์ของการเป็นทหารอาชีพ เชื่อมั่นในสายการบังคับบัญชา แล้วก็เชื่อมั่นในกองทัพบกด้วยนะครับหากมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆ
ความมั่นคงเลยแล้วแต่วันนี้กองกำลัง
เชื่อว่าทุกคนจะร่วมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ครับ
กองกำลังอยู่แล้ว สองกองกำลัง ก็จะกำลังจากกรมราบที่ 77นะกรมราบที่ 44 ก็มาจาก2กองพลคือพล 4 กับพล 7 เพราะฉะนั้นวันนี้จากกำลังไปดูแลชายแดนอยู่แล้วการจับกุมยาเสพติดทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ต่างๆก็ใช้กำลังของกรมราบที่ 7 ด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่เราจะตั้งขึ้นมาเนื่องจากว่าระยะทางพื้นที่ และภารกิจที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนั้นนอกจากการป้องกันชายแดนแล้วมีการแก้ปัญหาภาคใต้ มีการแก้ปัญหาภัยคุกคามรูปแบบใหม่อีกหลายๆประการด้วยกันมันก็มีความจำเป็นต้องขยาย หน่วยงานเพิ่มหน่วยงานเพิ่มเพื่อมอบหมายความรับผิดชอบให้ชัดเจนหรือให้มัน มีการกำกับดูแลได้มากขึ้น